ไมโครโฟน แต่แลบแก๊บ อ้าวทุกคน เรา ให้บุญทุกคน ให้บุญเยอะๆกับทุกคน แต่อย่าลืมว่าขึ้นอยู่กับบารมีของตนและ บุญเก่าของตนที่จะหนุนนำ มีปัญหาว่า ในพระไตรปิฎกมีปรารถนาอย่างนั้นอย่างนี้ไหมมี แต่จะปรารถนาให้ทาน สองร้อยปรารถนาเอาร้อยล้าน คงจะไม่ ไม่ได้ชาตินี้หรอก แต่ให้ทานแล้วขอให้ข้าพเจ้ามีอยู่มีกินมีได้สร้างบุญ ว่าอย่างนี้ ก็จะมีความพอดีพองามไปเรื่อยๆไม่ต้องเอารวยหรอก เราได้ยินแล้ว หยาหูว่ะ ระคายหูมากเลยไม่อยากได้ยินอีก มันเป็นหัวคิดลัทธิบ้าๆอะไรเกิดขึ้น ทำไมไม่ทำ ทำบุญปั๊บก็ ขอให้บุญทั้งหมดนี้และบุญเก่าสนับสนุนข้าให้มีอยู่มีกิน มีได้ใช้ได้ทำบุญเด้อ นี่คือความพอดีและมันจะมีพอดีพอดีไม่เวอร์ และไม่หลงมุมง่ายๆกูรู้นะว่าถ้าใครที่ปรารถนาร้อยล้านอยู่เนี่ยถ้ามันได้ร้อยล้าน กูรู้ ว่ามันจะบ้าขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ฉะนั้นกูว่า สาธุมึงอย่าได้เลย ให้มึงค่อยๆเป็นค่อยไปกับกูนี่แหละ หากกูคับขันก็ค่อยๆหยอดมาคนละเล็กคนละน้อย ผู้ที่เดือดร้อนก็ไม่ต้อง นี่ไง ไม่ต้องห่วงหรอกว่า เราเนี่ย จนนักอยากให้รวย เราจะไม่มีวันรวยไม่มีนาทีรวยไม่มีวินาทีใดที่จะรวย แม้จะมันเปิ๊บเข้ามาเป็นหมื่นล้าน ในวินาทีต่อไปมันจะหมด <laughs> นี่หัวเราะมันซะเลย ทำไมมันเพี้ยน ลูกศิษย์เรา หยุดบ้ากันได้แล้ว บ้าแล้ว เอาแค่ขอข้าพเจ้า มีกินมีใช้ มีสะดวกสบายอย่าได้พบกับความไม่มี ให้มีให้มันมี ก็เอาแค่นี้ก็ได้แล้วตัว ก็จะไปกำหนดร้อยล้านพันล้านอะไร ไม่จำเป็นหรอก ลองมีร้อยล้านเอามาให้เราร้อยล้านวันนี้ พรุ่งนี้มันจะไม่เหลือเลย ฉะนั้นเรา พาสร้างบุญ มันมีเข้ามาเท่าไหร่ก็ ทำบุญไป หากจัดไม่ถูกเพราะกรรมมันหนุน ก็เช่นที่เล่าเรื่องหลังคาห้วยแปด ป้อมห้วยแปด จะเอาตำรวจมาอยู่ประจำ เพราะตำรวจอยู่ใกล้แถวนี้ไม่มี ก็เลยจะเอาตำรวจมาอยู่ไว้ใกล้ๆเพื่อเรียกแล้วเด็กมันได้มาง่าย ผู้ใหญ่ก็มี รุ่นห้าสิบเก้า ห้าสิบแปดก็มี เพื่อเรียกแล้วมันเปิด สิบนาทียี่สิบนาทีมาถึงแทนที่จะ สามสิบ สี่สิบนาทีมันช้า แล้วไปที่ต่างๆในแถบนี้ในวงนี้สองตำบลคือหลักด่านกับวังกวาง จะได้เร็ว ก็ไปดูก็คิดว่าจะได้แก้แต่ข้างล่าง คงจะไม่ได้เปลืองอะไรมาก ก็อยู่ประมาณแสนต้นๆมันก็จะเสร็จ แต่พอไปรื้อหลังคา โคตรพ่อโคตรแม่หลังคา รั่วหมดเลยเพดานดีก็เลยเพดานไม่เสียให้เห็น เลยไม่รู้ว่ารั่ว มันก็รั่วหยดตรงโน้นตรงนี้มากี่ปีแล้วก็ไม่รู้ ไอ้เข้าไปข้างล่างไม่เห็นนะเพราะไม่ได้ไปวันฝนตก พอไปดูก็กรรมการตำรวจก็มาดูด้วยกันนั่นแหละ ก็มาหลายคนแต่ทุกคนจะลงความเห็นว่าแล้วแต่ความเห็นของปู่ครับ แล้วแต่ความเห็นของอาจารย์ปู่ครับ แล้วแต่ความเห็นปู่ครับอยู่ทำนองนี้เท่านั้น พอให้รื้อเพดานออกดูเท่านั้นว่ามันต้องแก้ไขยังไงเพดานเนี่ยทำไมมันมีรอยมีอะไรช้ำๆบวมๆนิดๆอยู่เนี่ย มีหนูเจาะเป็นรู หรือจึงเห็นหลังคามันรั่วเต็มทั่วหมดเลย แล้วเป็นกระเบื้องรอนคู่ ไม่สามารถใช้ได้อีกต่อไป ต้องรื้อใส่เมทัลชีต ถ้าไม่ใส่เมทัลชีตทัลชีต <laughs> มันก็จะ ยุ่งยากอีก ในเวลาไม่นานหลังจากเราตายหรือก่อนเราตายนี้ ถ้าอายุยืนไปมาก มันก็เลยต้องจ่ายแพง ต้องเพิ่มทั้งค่าของค่าเมทัลชีตค่าน็อตค่าช่าง ช่างก็ต้องเพิ่มขึ้นเพราะสงสารเขา ทำงานหนัก แต่เขาก็คิดตามราคาของช่างนั่นแหละ แต่ถ้าเขาคิด เก้าพัน ให้เราจ่าย เก้าพัน ไหมล่ะ คิด แปดพัน อย่างเงี้ยก็จ่าย แปดพัน เหรอ แทนที่อีก สองพัน ก็เต็มหมื่นอย่างเงี้ยไม่จ่ายเหรอ ไม่จ่ายเพื่อให้เขาดีใจว่าโอ้ยถ้าปู่เรียกกูจะรีบมา ให้มันง่ายแก่การทำงานไม่ดีเหรอนะความหมายไม่ใช่จะไปต่อรองเขาเช่นไปซื้อของที่ตลาดเขาบอกว่าอันเนี้ย เก้าพันสามร้อย ครับก็จ่าย เก้าพันสามร้อย ไม่จ่ายแล้วอีกเจ็ดร้อยให้มันเต็มหมื่นอย่างเงี้ย เราเป็นคนแบบนี้ แต่ไม่คิดหรอกว่ามันจะช็อต แต่พอมันช็อตเราก็แจ้งว่าช็อตเราไม่ได้ขอใคร แน่ไหมล่ะ มีคำขอไหมล่ะ ปู่ได้พูดขอไหมขอช่วยด้วยนั่นนี่ไหม แจ้งเฉยๆนะ แจ้งให้รู้และรู้ว่าลูกศิษย์ลูกศิษย์ฉลาดไง แต่อย่าเฉลอก็แล้วกัน กลายเป็นเฉลอไป ฉลาดแล้วเฉลอ จะเฉลอทำไม กองทุนก็มีอยู่นี่ ใครอยากส่งมาร่วมกองทุนก็ส่งมาร่วมไว้ เราก็จะจัดการให้มันเป็นไปตามความพอดีไปเรื่อยๆก็กะเลยนะว่า ค่ายานี่มันสี่หมื่นมันจะต้องเหลือไว้สี่หมื่น แต่หลังคามันรั่วหมดหรือแล้วจึงเห็นไง ช็อต สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ก็เลย เอาค่ายาไม่พอซะแล้ว มันก็เลยได้เล่าให้ฟัง แต่เมื่อเล่าให้ฟังแล้วหากไม่มีเข้ามา เราก็จะขอคุณหมอสมชายว่าคุณหมอครับ ตังผมไม่เข้า ขอคุณหมอคุยกับคณะให้หน่อยนะครับเลทไปวันไหนเข้าผมจะนำลงมาจ่ายให้ลูกมาจ่าย มีลูกศิษย์จะมาจ่ายให้ได้ ก็จะพูดกับเขา ทั้งยามะเร็งของคุณหมอเรืองยศ ก็จะคุยกับคุณหมอเรืองยศว่าคุณหมอครับ ค่ายาของคุณหมอ ผมจะเอาไปนิดหน่อยก่อนนะยาแล้วจำนวน ที่จะใช้มากๆผมจะให้ลูกมาเอาทีหลัง ก็จะพูดกับเขาได้เด้พูดได้เด้ไม่ใช่ไม่ได้พูดได้ คุณหมอเขาบอกอยู่ถ้าจำเป็นให้คุยกันนะคุณพ่อ เขาบอกไม่ใช่ไม่บอกคุณหมอสมชายก็ว่ามีอะไรคุยมานะคุณลุง คุณลุงมีเรื่องอะไรอย่าปิดบังไว้ อยากพูดกับผมเรื่องอะไรพูดมาได้หมดเลย ฉะนั้น เราก็ไม่ได้ตันสะตึ้งทีเดียวแต่แจ้งให้รู้ว่ามันช็อตเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้ได้รับการแก้ไขแล้ว ก็มีโอนเข้ามาก็แก้การช็อตได้แล้ว แต่จะให้เก็บไว้ส่วนหนึ่งเพื่อจะทำโน่นทำนี่เพื่อจะเอาเอาส่วนนี้ไว้แก้ฉุกเฉิน ไม่ต้อง เชื่อว่าลูกศิษย์มีปัญญาและดำเนินชีวิตได้ และเชื่อว่าลูกศิษย์มันจะถอดล้อรถขายมาให้ได้ <laughs> มีคนที่แน่มีอยู่ คนที่ไม่แน่ก็จะคิดไปทั่วนั่นแหละ คนแน่แต่ไม่มี ก็ยังถือว่าแน่นะ เพราะมันมีสิบบาทมันให้มาหมดอ่ะ มันแน่กว่าไอ้คนมีสิบห้าล้านให้มาสามหมื่น ฟังออกไหม คนมีสิบบาทมันควักกระเป๋าให้มาหมดเลยแล้วมันไปเก็บผักบุ้งลวกกินกับแจ่ว ไม่ซื้อปลาทูเพราะมันมีสิบบาท แล้วมันให้มาหมด ดีกว่าแน่กว่าน่ายกย่องกว่า คนที่มีสิบล้าน มันให้มาแสนหนึ่ง ยังไงก็น่ายกย่องไอ้มีสิบบาทนั่นแหละ เราจะพยายามคุ้นเคยกับไอ้คนมีสิบบาทมันให้มาหมด แต่คนมีสิบล้านมันให้มาล้านหนึ่งหรือแสนหนึ่งจะไม่ค่อยอยากคุยกับมัน <laughs> ฟังชัดไหมวันนี้ อย่าบ้าเกินไปอย่าปรารถนาเกินไป โลภเกินไปก็เป็นลามก ราคะเกินไปก็เป็นลามก หลงเกินไปก็เป็นลามกอันนี้มีทั้งโลภทั้งหลงพอกันลามกสองลามกสามลามก คิดใหม่ทำใหม่ เอา เรื่องร้อยล้านนะ เรื่องตั้งกองทุนเนี่ยเห็นมาในคำถามมีแล้วฟังมาเย็บๆไม่ต้องตั้ง อย่าไปคิดจะรวมกองทุนเพื่ออันนั้นอันนี้ หากเราพูดขึ้นก็จะได้แก้ไขอย่างนี้แหละดังที่เคยเป็นมานี่แหละเอาแค่นี้แหละเอาแบบนี้แหละไปเรื่อยๆอย่าตั้งกองทุนอะไรไว้อีก เอามันกองการกุศลนี่แหละเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกนี่แหละ จะจัดการได้ถ้ามันเป็นโดยธรรมดาธรรมดาแต่ถ้ามันกำหนุนปั๊บให้ ให้ช็อตตรงนู้นตรงนี้ก็จะแจ้งว่าช็อตแต่ไม่เร่งให้ใคร บีบคั้นให้ใครส่งมาแต่ถ้าใครส่งมาอานุภาพที่มาแก้ขัดแก้จนเขาจะได้รับแก้ขัด ที่เกิดขึ้นของเขา ไม่นับโกรธไม่นับกือไม่นับตื้อไม่นับติวไม่นับสลิวติวคือไม่สามารถนับแล้ว ที่จะมีการช่วยเหลือเขา หลักธรรมชาติเป็นอย่างนี้ ข้อหนึ่งหนึ่งคือข้อหนึ่งเลยคือเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ข้อสองเพิ่มเข้าไปคือ เรามีการเพ่งอยู่กับพระรัตนตรัย ฉะนั้นถ้าเพ่งได้ปานละนิด ผู้ให้ ในการรู้จักว่าโอ้มีการช็อตแล้วเรียบเลยกูปัว เขาจะต้องได้รับการแก้ไข ในการที่เขาช็อตการข้างหน้าในวันใดวันหนึ่งช็อตเหมือนอนาถปิณฑิกาเศรษฐีเห็นไหม อนาถช็อต ทำบุญจนช็อต จนจะเหลือข้าวหุงแค่สามวันเทวดาเห็นว่านายเสียหายแล้ว ไม่ได้แล้ว ก็เลยไปพูด ก็ดังที่พวกเรารู้กัน พูดว่านายขอรับ ขอนายจงคิดไต่ตองเพราะพระพุทธสมณโคดมรับสิ่งของไม่บรรยะบรรยังพาลูกศิษย์รับ จน ท่าน เจ้านาย จะหมดทุกอย่างแล้ว ขอเจ้านายจงพิจารณาด้วยว่าพระสมณโคดม รับไม่อั้น ท่านเศรษฐีบอกว่า ไอ้เทวดาหน้าโง่ เจ้าอย่ามาอยู่ที่นี่อีกบ้านเราไม่ต้อนรับเจ้า เรากับพระศาสดา มีความปลื้มปีติต่อกันและกันข้ายินดีที่จะถวายแม้แต่ชีวิตจะประสาอะไรทรัพย์สมบัติภายนอก เจ้าไปให้พ้นจากซุ้มประตูของเราจากที่ของเราจากดินแดนของเราทุกที่ไปหมด อย่าอยู่ข้าไม่ให้อยู่อีกต่อไปไปเท่านั้น พูดอย่างนี้ จูงลูกกับเมียได้ก็ล้อไปหาขอความช่วยเหลือ ก็ดังที่รู้กันนั่นแหละเป็นไง อนาถาช็อตไหม แล้วก็เกิดการช่วยเหลือจากเทวดากลุ่มนั้นแหละ เพราะสำนึกผิดก็ไปหาขนมาจากตรงโน้นตรงนี้ เป็นธรรมดา ในยุคนั้นช่วยกันได้แบบนั้นมีอยู่ แล้วยุคนี้จะช่วยกันแบบไหนมีระบบรายละเอียดของธรรมชาติอีกเหนือ รายละเอียดกว่านั้นอีก ฉะนั้นก็อย่าได้ตกใจเกินไป อย่าได้คิดมากเกินไปว่าจะตั้งกองทุนเพื่ออันนั้นอันนี้เนี่ยได้ยินมาแล้วล่ะคณะที่ตั้งกองทุนไม่ต้อง ส่งมากองการกุศลนี่ส่งมากองวัดนี่เราจะจัดการยังไงให้เป็นไปตามระบบ แต่อย่าลืมว่าตั้งไว้ไหนก็ตามหากเรารู้ว่ามี กองทุนเพื่อจะจัดการช่วยเหลือเรา เราก็จะลากมา ทำการกุศลให้หมด ฉะนั้น พวกเจ้าอย่าได้คิด ว่าจะตั้งอีกเป็นกองนั่นกองนี่แค่สองกองเนี่ย ก็พอดีแล้วล่ะ มีน้อยจ่ายน้อยทำน้อยมีมากจ่ายมากทำมาก ไม่มีใครเร่ง ตำรวจไม่ได้เร่งเรา คณะป่าไม้ก็ไม่ได้เร่งเราสักที อุทยานก็ไม่ได้เร่งเราเพียงแค่ว่า หากมีตอนไหนพวกลูกอยากได้อันนี้อันนี้อันนี้ เออ รับไว้จดข้อมูลไว้ถึงเวลาก็ค่อยแก้เขา คืออย่างนี้ เอาละเรื่องนี้ให้จบกันง่ายๆช็อตจะแจ้ง ใครช่วยกันได้ก็ช่วย เพราะมันไม่ได้เรียกว่าช่วยเลยมันเรียกว่าทำบุญใครจะทำบุญแก้ช็อต มันจะได้รับการแก้ช็อตหากเกิดขึ้นอย่าลืมอนาถปิณฑิกะก็ช็อต <laughs> จำไว้ พระโลสกะช็อตทั้งชาติเลยไม่อิ่มเลย นั่นคือช็อตแหละ ทีนี้พวกเราจะได้การแก้ไขเพราะเราสอนวิธีให้รู้จักวิธีแก้ช็อต <laughs> เอาละเรื่องนี้ให้เข้าใจตามนี้แล้วใครจะคิดมากยังไงก็คิดไป แต่ต้องยืนยันเอาตามรอยนี้ร่องนี้ เอาต่อไปเรื่องโคผู้ โคผู้ที่พระพุทธเจ้าตรัสถึง ไม่ใช่โคผู้ที่เป็นโคตร ถ้าโคตรเรียกว่าโคตร และไม่ใช่โคผู้ที่เขารีดน้ำเชื้อบ่อยๆอันนี้โคผู้ประเภทนี้ก็ไม่ฮึด โคผู้ที่พระองค์กล่าวคือโคผู้ที่มันหาตัวเมียไม่ค่อยได้เพราะสมัยก่อนเขาไม่รู้จักรีดน้ำเชื้อไปทำอะไรรีดทิ้งรีดอะไรเพื่อให้มันเบาเขาไม่รู้จัก เพราะการไม่ทันสมัยแบบนี้ แต่โคผู้สมัยนี้ไม่น่ากลัวหรอก หากตัวไหนล่ำบึกขึ้นมา เขาก็มารีดเอาน้ำเชื้อ เขาก็มากระตุ้นเอาน้ำเชื้อของมัน มันจะไม่ได้ฮึดเพราะ กำลังฮอร์โมนมันไม่มีแค่น่องของมันเลย ไม่เต็มตัว แต่โคถึกที่พระพุทธองค์ตรัสนั้น คือไอ้ฮอร์โมนเต็มแม้แต่เส้นขนเข้าใจไหมเต็มทั้งเขาทั้งเล็บ ทั้งเขาทั้งกีบเต็มทั้งขนหางขนตัว ฮอร์โมนเต็มไปหมด มันจะคุ้มคลั่ง มันจะระวังยาก ฆ่าคนฆ่าพระฆ่าเณรตะพึดตะพือ ในยุคต่างๆที่ผ่านมา แต่โคถึกสมัยนี้ถ้าใหญ่ล่ำบึกขึ้นมาเขายิ่งชอบ เขารีดเอารีดเอาจนมันน่ะแทบไม่มีแรงกั้นเอาน้ำเชื้อออกตรงไหน จะให้มันไปฮึด ถีบใครเตะใครขวิดใครหัวไปดุนใครให้ พุงแตกมันไม่ทำทำไม มันถูกรีด แต่โคถึกที่เขาเลี้ยงไว้ชน เขาก็สนสะพายและควบคุมอย่างดีอย่าลืมนะโคถึกที่ปากใต้ หากใครควบคุมไม่เป็นมันเอาไส้ไหลเลยนะมันเอาตายเลยนะ ฉะนั้นการให้โคถึกแก่ผู้อื่น จึงเป็นข้อควรระวัง มันเป็นอกุศลได้ และส่วนมาก มันเป็นอกุศลเท่านั้นท่านจึงตรัสว่าเป็นอกุศล ไม่ควรให้กัน มันรักษาได้ยากมันคุมได้ยาก ไม่มีอธิบายในอรรถกถาหรอกเพราะเหตุการณ์สมัยนั้นเขาเห็นกัน แต่เหตุการณ์สมัยนี้โอ้โหโคถึกดีจะตายถ้าถึกใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดีก็ใช่สิรีดฮอร์โมนมันออกมันหมดกำลัง เข้าใจ อย่าลืมไอ้ถึกมนุษย์ก็เหมือนกัน หากฮอร์โมนมันพลุ่งพล่านมันไม่นอนใกล้พ่อใกล้แม่มันหรอกแล้วมันก็ไม่นอนที่ใดๆ มันจะควานหา นั่นแหละ คือการที่ฮอร์โมนพลุ่งพล่าน โคถึกเป็นเหมือนช้างตกมัน เพราะโคถึกตกมันทั้งชาติ แต่ช้างตกมันสามปีต่อครั้งสามปีตกมันสามเดือน สองปีตกมันเดือนหนึ่ง ถ้าสี่ห้าปีก็ตกมันประมาณ สามเดือนกว่าสี่เดือน มันมีแค่นี้ช้างก็ ไม่น่ากลัวเพราะมีเวลาว่าอ๋อรู้ว่าเริ่มตกมันแล้วก็ล่าม ล่ามไปสามเดือนสี่เดือนก็หายแล้ว แต่โคถึกล่ามก็ตาม ไม่หาย ฟึดฟัดฟึดฟัดอยู่นั่นแหละ ไม่หยุดทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอน คนในครอบครัวก็ป่วยกันหมดนั่นแหละ ฉะนั้นให้โคถึกจึงเป็นอกุศลเข้าใจ ข้ออื่นคงไม่มีนะให้สตรีให้ เครื่องดนตรีให้มหรสพอะไรก็คงเข้าใจ เอาละโคถึกที่มันมีความร้ายกาจแบบนี้ในยุคนั้น ในยุคก่อนๆมาและในยุคต่อๆไปข้างหน้าที่เขาจะไม่สนใจกับโคทั้งหลาย ไอ้โคถึกทั้งหลายที่เขาปล่อยทิ้งไว้ตามป่าตามดงก็จะเข้าอาละวาดตามบ้านตามเมืองจะได้ถูกเขายิงธนูยิงศรฆ่ามันให้ตาย และเขาไม่กินด้วยเขารังเกียจเลือดเนื้อของมันด้วย ยุคต่อไป แต่ยุคนี้กำลังชอบไงชอบก็กินซะไม่ได้ว่าอะไร <laughs> แต่ก็อย่าไปหาฆ่านะไม่อยากหรอกเอาละคงเข้าใจเอาละพอ เอาบุญนะทุกคน เราให้บุญ
มีอีกคำถามหนึ่ง
เอาว่ามา
ที่ว่าร่วมร่วมบุญนะคะปู่
ร่วมบุญนะอ๋อ คนที่อธิษฐานเกี่ยวกับว่าร่วมบุญขอร่วมยินดีกับบุญทุกคน ถ้าใช้คำว่าร่วมเกิดชาติต่อไปจะได้เป็นขี้ข้าเขา ถ้าไปร่วมไว้กับสิบคนยี่สิบคนก็ชาตินี้เป็นขี้ข้าผู้นี้ก่อนร้อยชาติพันชาติก่อนแล้วก็ไปเป็นขี้ข้าผู้นั้นร้อยชาติพันชาติก็ไปเป็นขี้ข้าผู้โน้นร้อยชาติพันชาติถ้าใช้คำคำพูดว่าร่วมใช้ใจว่าร่วม ฉะนั้นต้องยินดีในบุญเด้อ ยินดีกับบุญที่ทำเด้อหรือยินดีในการทำบุญทั้งหลายเด้ออะไรก็ได้ก็คือยินดีในบุญทั้งหลาย ยินดีในบุญนะ หรือมีผู้ให้ก็ยินดีรับเอา ยินดีรับบุญเด้อยินดีรับบุญครับยินดีรับบุญค่า อย่างนี้ไม่ไม่ร่วมยินดีเพราะถ้าไปร่วมเป็นคนรับใช้เขา อย่างน้อย ก็หนึ่งชาติ ไปละ บุญเด้อทุกคน